สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ อุปกรณ์ดักนกดักไก่นะครับของทางค่ายนะครับ มีหลายแบบนะครับ มาดูรายละเอียดงานก่อนนะครับ เริ่มที่คืนชนนะครับ ตัวนี้เป็นคืนชนนะครับบ่วงประมาณ6นิ้วถึง 6.5 นะครับไม่เกิน7นิ้วนะครับ จะเอาบ่วงใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้สั่งได้นะครับ ตัวนี้เป็นคืนชนนะครับลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ เป็นผีเสื้อนะครับ30หลักนะครับ นี่ครับดูรายละเอียดงานก่อนนะครับการตีเกลียวการติดกาวนะครับ ต่อสายหน้าเป็น PE นะครับ บ่วงทองเหลืองนะครับตัวนี้เราจะแต้มกาวให้ด้วยนะครับตีเกลียว2เส้นนะครับ นี่ครับ คืนชนจะเอ็นเบอร์120นะครับ บ่วงทองเหลืองเบอร์16แข็งนะครับติดกาวหัวกลางท้ายนะครับสายโยงเราก็ติดให้นะครับตัวนี้เป็นถักกระดูกงูนะครับตัวนี้เป็นมูลี่นะครับ ตัวนี้เป็นกึ่งทางกึ่งตีนะครับ นี่ครับเส้นผ่าสูงกลางตรงนี้ประมาณ5นิ้วนะครับตัวนี้ 4.5 นะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับจะกึ่งทางกึ่งตีหรือว่าเป็นคืนทางนะครับ ชอบแบบไหนสั่งได้นะครับตัวนี้หลัก9นิ้วนะครับตัวนี้หลัก7นิ้วตัวนี้ 6.5 นะครับความสูงจะแตกต่างกันนะครับ แล้วแต่พื้นที่ของลูกค้านะครับ บางท่านลูกค้าดินอ่อนดินแข็งนะครับ เป็นป่าทรายแบบไหนแจ้งมานะครับ นี่ครับตัวเป่านะครับหลักไก่นะครับ นี่ครับมีครบนะครับมีเชือกครับ ท่านนี่ครับดูรายละเอียดที่ยังไม่ได้โยงนะครับ แต้มกาวหัวกลางท้ายให้นะครับต่อเป็น PE นะครับ นี่ครับบ่วงทองเหลืองเป็นเบอร์16นะครับตัวนี้เป็นบ่วง 4.5 นิ้วนะครับตัวนี้เป็น 4.7 ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ ท่านอยากได้กี่หลักท่านก็สั่งได้เราจะโยงหลักให้นะครับแล้วใส่ลังเก็บให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับบางท่านจะเอาไม่เหมือนกัน21บ้าง31บ้าง นะครับ51นะครับ บางครั้ง9หลัก9หลักก็มีนะครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งมาได้นะครับ บางครั้ง ครับระบบล็อกหรือพับนะครับแล้วแต่ลูกค้าสั่งได้นะครับ หลักไกลนะครับ ตัวนี้เป็นคืนนกนะครับนกกวักนกอีลุมนะครับท่านอยากได้กี่บ่วง นะครับ ใช้กี่บ่วงพื้นที่ท่านยาวไหมกว้างไหมนะครับเราก็จะร้อยสายให้นะครับ ผูกสายให้นะครับเอากี่บ่วงก็ได้สั่งได้ครับผม พอทางค่ายเราทำเองนะครับ อยากได้บ่วงกี่นิ้ว4นิ้ว 4.5 4.7 5 นิ้ว 5.5 นิ้วสั่งได้ครับผม หวักนกอีลุมนะครับ กระเป๋าไก่ตอนะครับ นี่ครับ ถุงเฉลยนะครับกระเป๋าไก่ต่อนะครับลายพรางทหารแท้นะครับทางค่ายเราจะเน้นผ้าคุณภาพนะครับ นี่ครับซิปนะครับดูได้นะครับซิปสีทองนะครับ เราเน้นคุณภาพนะครับ อย่างดีนะครับตัวนี้นะครับดูได้นะครับ ชุดฝึกทหารนะครับ ขอบเหล็กด้านบน2ด้านซ้ายขวาซิปบน ซิปหน้านะครับเปิดสามารถเปิดหน้าได้ ไก่จะไม่หย่อนนะครับใส่ไปแล้วจะไม่หย่อนนะครับดูระบาย2ด้านซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ ทางค่ายเราจะเน้น เกรดของผ้านะครับเพราะว่าลูกค้าจะใช้ได้นานนะครับ ซื้อไปแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับ นี่ครับรายละเอียดตามนี้ครับ หลักไก่มีครบนะครับตัวเป่าเสียงตัวผู้ตัวเมียนะครับมีทั้ง1รู2รูนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ชอบแบบไหนนะครับคุยรายละเอียดก่อนได้ครับผม ทางค่ายมีบริการเก็บปลายทางของ COD นะครับ รับของค่อยจ่ายเงินนะครับ ที่ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับโทรมาสอบถามดูก่อนได้ครับให้คำแนะนำได้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ